หนึ่ง เราก็ดึงค่ะ ดึง แล้วก็ทอดลงไป ปาท่องโก๋นมข้นจริงๆแล้วมันทำง่ายมากนะ แต่วันนี้เราไม่ทำชิ้นเล็กๆ เราจะทำชิ้นยาวๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย ชิ้นใหญ่ๆยาวๆ เด็กๆเขาจะได้กินอย่างสนุกสนานแล้วเราก็ไม่เบื่อด้วยอะมาเจออะไรปาท่องโก๋ชิ้นเล็กๆ ไม่ เราไม่ทำ เรามาทำปาท่องโก๋ชิ้นยาวๆกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลย ทำไม่ยากหรอก เป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น ทำเยอะหน่อยละกันนะ 1ถ้วยตวงนะคะ น้ำอุ่น ยีสต์นะคะ ยีสต์ผง เห็นไหม ยีสต์ผง 1ช้อนชาครึ่ง ผงฟู 1ช้อนชา คาร์บอเนตครึ่งช้อนชา นะ เทใส่มันลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 1ช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาค่ะ หรือว่าใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้ ไม่มีปัญหา ใส่มันลงไปเลย คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่เกลือไปประมาณเท่าไหร่นะคะ 1ช้อนชา เกลือป่น เกลือสมุทร เกลืออะไรก็ได้แล้วแต่ หรือจะ1ช้อนชาครึ่งก็ได้ค่ะ คือแล้วแต่ไง แล้วแต่ว่าถ้าชอบเค็มมากหรืออะไรอย่างเงี้ย ใส่ลงไปแล้วนะ 1ถ้วยตวง แล้วก็2ถ้วยตวง คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นะคะ ครึ่งถ้วยตวง แป้งมันก็จะนุ่มเนาะ มันก็จะนุ่มเกิน มันจะนุ่มแบบนี้ค่ะ มันจะเหนียวเกิน สรุปใช้แป้งนะคะ 2ถ้วยตวงครึ่งกับอีก1ช้อนโต๊ะพูนๆ แป้งเขาก็จะได้แบบนี้ คือเขาจะไม่ติดมือนั่นแหละ ติดมือนิดหน่อยเอง แต่ว่าแป้งเขาจะรวบได้อย่างนี้ พักแป้งประมาณ2ชั่วโมงก็ได้ค่ะ หรือใครจะพักค้างคืนก็ได้นะตัวเนี้ย ยิ่งใครทำตอนเย็นใช่ไหม แล้วเอามาทอดตอนเช้าอะค่ะ ข้างในจะยิ่งกรวง ก็คือ พักไว้ที่อุณหภูมิห้องเลย ไม่ต้องแช่ตู้เย็น หาอะไรปิดแบบนี้ ค้างคืนได้ พรุ่งนี้เอามาทอด หรือว่าใครจะพัก4ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ตัวปาท่องโก๋มันไม่มีปัญหาไง ยิ่งพักนานข้างในจะยิ่งกรวง ใครจะพักแป้งให้นานกว่านี้ก็ได้นะ อย่างนี้ ค่ะพอเราเสร็จแล้วเราจะใช้ตะเกียบเนี่ย เราจะประกบเขาเราจะมีตะเกียบ2อัน ตะเกียบแห้ง1อันพักไว้ก่อนแล้วก็ตะเกียบอันนี้ค่ะเอามาจุ่มน้ำ แตะเบาๆค่ะแตะเบาๆตรงกลางนะคะ อันเว้นอัน1ชิ้นเว้น1ชิ้นตัวนี้จะไม่แปะน้ำนะตัวนี้แปะน้ำตัวนี้ไม่แปะน้ำ ตัวแป้งเนี่ยค่ะมาแปะไว้แบบนี้ เนี่ยแปะอย่างนี้ เนี่ยค่ะแปะอย่างนี้แล้วเอาตัวนี้ค่ะกดมันลงไป แค่นี้เองค่ะแต่ตัวนี้คือมันจะต้องเป็นตัวที่แห้งนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะๆ ให้ร้อน แป้งเนี่ยไม่ต้องพักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอดเลยค่ะ เราก็เอาปาท่องโก๋มาตัวหนึ่ง เราก็ดึงค่ะ ดึง แล้วก็ทอดลงไป นะคะดึงอยากได้ยาวขนาดไหนดึงค่ะกระทะเราขนาดไหน ดึงจ้ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีปัญหา อยากกินโจ๊กขึ้นมาทันใด ฟังเสียงนะ มันก็จะต้องตบ เพื่อเขาจะได้มีความกรอบมากขึ้นตบ2อันเลยก็ได้ ก่อนอื่นนะคะมันจะมีสูตรทั้งที่มีไข่กับไม่มีไข่แต่ว่าใครอยากใส่ไข่นะคะก็ใส่ลงไปไข่ไก่1ฟองใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไข่ไก่ในมีนาใช้เบอร์2บอกเลยนะคะตัวนี้ไม่ได้ชั่งให้นะคะไม่รู้จะชั่งให้ยังไงแล้วก็น้ำเปล่าค่ะน้ำอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยแหละค่ะน้ำก๊อกน้ำอะไรก็ได้ครึ่งถ้วยตวง มีนาจะใส่เกลือลงไปค่ะเกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะประมาณหยิบมือนึงคือแล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เนยรสจืดเนี่ยค่ะเนยสดรสจืดละลายลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เนยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะใครแพ้กินเนยใช้มาการีนคนทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะแป้งค่ะทีนี้เป็นเรื่องของแป้งแล้วนะเหมือนเดิมมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ มีนาลืมถ่ายวิดีโอตอนใส่แป้งนะคะแต่เราจะใช้แป้งประมาณ2ถ้วยตวงนะคะหรือว่าเพิ่มได้อีกนิดหน่อยไม่มีปัญหา เราก็นวดค่ะ นวดให้แป้งเขาไม่ติดอ่าง ไม่ติดมือเป็นพอค่ะ สามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะ พอนวดไปสักพักนึงเนี่ยค่ะ แป้งเขาก็จะติดมือแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาแป้งเนี่ยค่ะทามือ ใช้ประมาณ 2 ถ้วยตวงนะคะ หรือว่า 2 ถ้วยตวงกับอีก 1-2 ช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วเราจะแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆค่ะ มีนานวดประมาณแค่ 3 นาที 4 นาทีเองค่ะ เนี่ยค่ะ นวดเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบ่งเอาไว้ ลูกประมาณผลส้มมานะ ผลส้มผลเล็กนะ หลังจากแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีเนยค่ะ เนยอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือเนยละลายก็ได้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือประมาณ 100 กรัม คือแล้วแต่ เอาตัว แป้งเนี่ยค่ะ มาจุ่มไว้แบบนี้เลย เหมือนทำโรตีอ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ในภาชนะ ถ้าใครนวดแป้งออกมาแล้วแข็งตอนแรกนะ อย่างที่บอก ถ้าใครนวดแป้งออกมาแล้วแข็งตอนแรกเนี่ยค่ะ พักแป้งไว้ก่อน หาอะไรคลุมแล้วพักแป้งไว้ก่อนประมาณ 10-20 นาทีนะคะ มันจะทำให้แป้งเขานิ่มลง หลังจากแป้งเขานิ่มลงแล้วเนี่ยมาแบ่งเป็นก้อนๆ แล้วค่อยเอามาจุ่มในเนย แล้วก็ปิดฝา ใครทำตอนกลางคืนนะคะ ปิดฝาใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเอาออกมาทิ้งให้เขาคลายความเย็นแล้วค่อยมาแผ่แป้ง แต่ว่าถ้าใครจะทำแล้วทานเลยเนี่ย ขอให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ1ชั่วโมงก็จะยิ่งดี ถ้าไม่มีเวลาแค่15นาทีก็พอ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องแบบนี้ละค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ซิลิโคนไม่ได้ เราจะใช้ตัวพื้นธรรมดา เนยค่ะ ใช้เป็นเนยละลายหรือว่าเนยอุณหภูมิห้องก็ได้ ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้น้ำมัน ทาลงไปเลยค่ะที่พื้น ถ้าใครไม่อยากไอ้นี่ก็ทาลงไปที่ถาด หาถาดใหญ่ๆนะ ทาลงไป หยิบเข้ามา1ก้อน ก้อนไหนก็ได้ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะ เนี่ยปิดฝาไว้ค่ะ กดค่ะ กดเขา แต่ว่าค่อยๆกดๆนะ เขาจะแผ่แป้งออกได้ง่าย เอาออกมา1แผ่นค่ะ ออกมา1แผ่น กด เดี๋ยวเราจะลอกเขาออกมา เขาก็จะได้เป็นแผ่นโรตี เดี๋ยวจะเอาไปนาบกับกระทะกันเลย กระทะตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทาเนยเล็กน้อยค่ะ มีนาไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปนะ เพราะว่าน้ำมันในโรตีมันเยอะอยู่แล้ว ใส่โรตีของเราลงไป ถ้าเราจะเอาไว้กินกับแกงนะคะ เราไม่ต้องทำให้กรอบมาก เราทำให้แป้งเขาสุกกำลังดี เขาจะนุ่มๆเหนียวๆนะคะ ก็คือตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันอยู่ว่าถ้าเราจะกินกับนมข้นหรืออะไรพวกนี้เราจะต้องทอดให้เขากรอบนิดนึง แต่วันนี้จะกินกับนมข้น เพราะว่าทำนมข้นไว้แล้ว แล้วเราจะต้องตบโรตี ฟังเสียงนะ มันก็จะต้องตบ เพื่อเขาจะได้มีความกรอบมากขึ้น ตบ2อันเลยก็ได้ เนี่ยค่ะ ความกรอบที่เราควรมี จะกินกับแกงก็ได้ หรือจะโรยนมข้น โอ้ยไม่รู้จะยังไง โรยน้ำตาล โรยน้ำตาลเน้นๆ เอาค่ะโรตี ในหน้าที่โรตีแพง อยากทำโรตีใส่ไข่กินเอาไว้ทำพรุ่งนี้กินดีกว่าดูความเป็นชั้นค่ะ เป็นชั้นของเขา ของก็ดีจริงๆ อร่อย อร่อย โอ้ย บอกเลย อย่าลืมนะคะ ไปส่งการบ้านนะคะ ที่ mine สะใภ้ตุรกีได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ